ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางเกี่ยวกับเลขน้องไมโลนะคะ FC ก็เรียกร้องให้นนทิยาทายให้ชมนะคะมื้อวานนี่เพิ่นขึ้นหลังคาบ้านก็บ่ออกนะคะ ไปออกทะเบียนรถ ก็เป็นเลขเพื่อนบ้านนะคะน้อยนะคะ ถูถูเอานาไปถูอยู่ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์5119เลขก็ออก51 5น้อยนะคะ มื้อนี้เพิ่น แอบไปนอนนะคะฝนตกมืดมือมืดเว้นเพิ่นแอบไปนอนอยู่รถคันใดเดี๋ยวจะพาไปชมนำกันนะคะ ค่ะนนทิยากับ ทายไมโลนะคะ ความเป็นจริงกับว่าอยากทายถ้ำนะคะ เพราะว่า บางครั้งตัวเลขกับมีเขาไม่รุดนะคะ ด้านทะเบียนรถหรือหมู่บ้านนี่ขึ้น หลังคาบ้านนะคะ ไมโลขึ้นหลังคาบ้าน กับบ่ออกนะคะ เลขบ้านบ่ออกกับไปออกเลขมอเตอร์ไซค์ที่ไมโลเอาหนาถูถูนะคะ มื้อนี้อยู่บ้านนนทิยานี่ฝนตกเมืดมือนะคะมื้อนี้เป็นวันที่ 26 นะคะ 26 กันยายน 2566 นะคะฝนตกตลอดเลยนะคะ นนทิยากับพาน้องวาเล่นไปหาหมอนะคะ ตอนเช้านะคะ ตอนเช้าพาน้องวาเล่นไปหาหมอ กลับมากับหาไมโลนะคะ หาโดนกับว่าเจอนะคะ เขาแอบไปซุ่มนอนอยู่ใส่กับพ่ลูนะคะ ทาตั้งโดนเขาเพิ่งออกมานะคะ สรุปว่าไปเอื้อนหาเขาเขากระโดดออกมาจากหนารถนะคะ เขาไปแอบนอนอยู่ในรถกระบะนะคะ ก็บ่รู้ว่าจะออกหรือบ่ออกใช่บ่ใช่นะคะนนทิยาจะ ทายทำให้เป็นแนวทางเด้อค่ะ เขาออกมาแล้วก็ออกมากินอาหารเนี่ยนะคะ เพราะว่า ถ้ามันถูกก็ดีนะคะ ถ้าบ่ถูกก็เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ เพราะว่าส่วนมาก FC เพิ่นก็อยากเอาแนวทางของน้องไมโลไปซื้อเพื่อนบ้านฮานอยเพื่อได้ค่ากับข้าวนะคะแต่นนทิยาจะทายเห็นว่าเขาออกมาจากรถคันใดนะคะ กี้เพิ่นเต้นออกมาจากนั่นนะคะ เต้นออกมาจากในรถเนี่ยนะคะ เพิ่นไปนอนอยู่ในรถนะคะ ฝนมันตกตลอดนะพี่น้อง ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่ตอนเช้าก็ตกตกตลอดนะคะ ไมโลเขาบ่ได้ไปเล่นไสนะคะ เขาก็เลยหาที่หลบฝนนอน สรุปว่าเขานอนอยู่รถคันนี้นะคะ รถกระบะนี่นะคะ รถอยู่บ้านนนทิยานี่นะคะ เอิ้นหาเขาเขาก็กระโดดออกมาจากหนารถแล้วก็ไปกินอาหารแล้วก็เขาไปนอนในบ้านนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายทะเบียนให้เห็นเด้อค่ะ นะคะ ทะเบียน รถกระบะนี่นะคะ เป็นบอใบไม้ชอชิง 9301 นะคะ เมื่อนั้นเพิ่นก็ขึ้นแล้วก็ลงข้างหน้านะคะ เลขออก39นะคะ ออกฮานอยนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นฮานอย ที่ 2 นะคะ ออก 39 นะคะ มื้อนี้ก็บ่รู้ว่าจะใช่หรือบ่ใช่ ออกบ่ออกก็บ่มีผู้ใดรู้เด้อค่ะ นนทิยาถ่ายทำให้เป็นแนวทางนะคะ ความเป็นจริงก็บ่อยากถ่ายนะคะ แต่ว่า FC เรียกร้องมานนทิยาก็ถ่ายให้นะคะ ตัดข้างหน้าจะเป็น 3993 ตัดข้างหลังจะเป็น 0110 นะคะ เพิ่นเข้าไปแอบนอนอยู่ในหน้ารถนะคะ ฝนตกนะคะ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ความเป็นจริงนนทิยาก็บ่อยากถ่ายทำนะคะ ก็ย่านพ่อแม่พี่น้อง FC บ่โชคดีนะคะ บางครั้งตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ แต่ว่าส่วนมากไมโลขึ้นรถคันใดมักจะเป็นเพื่อนบ้านนะคะบ่ค่อยเป็นรัฐบาลไทยนะคะนนทิยาก็ถ่ายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ มื้อนี้เขานอนอยู่ในรถนะคะ นอนแล้วก็กระโดดออกมาแล้วก็นนทิยาก็ถ่ายตั้งกล้องบ่ทันนะคะ ก็เอาเขาไปกินอาหารแล้วเขาก็เข้าไปนอนในบ้านนะคะ สรุปว่าในคลิปนี้ก็มีเลขทะเบียนรถส่ำนี้เด้อค่ะ ทะเบียนรถกระบะจะถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนะคะ 9301 นะคะ ตัดข้างหน้าจะเป็น 9339 ตัดข้างหลังจะเป็น 0110 นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมีส่ำนี้นะคะ อาจจะเป็นเพื่อนบ้านหรือรัฐบาลไทยก็บ่มีผู้ใดรู้นะคะ หมู่บ้านนี่เขาขึ้นไปอยู่หลังคาบ้าน เลขบ้านก็บ่ออกนะคะ แต่ว่าไปออกเลขมอเตอร์ไซค์ที่เขาเอาหน้าไปถูถูทะเบียนรถนะคะทำมอเตอร์ไซค์เป็น 5119 นะคะ ก็ไปออกตรงที่เขาเอาหน้าถูนะคะ เลข 1 เลข 51 นะคะ ฮานอยนะคะ นนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีกันแนวทางของน้องไมโลแมวแสนรู้นะคะ เพิ่นบ่ได้ขึ้นนะคะบ่ได้ขึ้นรถคันใดเพิ่นไปนอนอยู่ในนี่นะคะ นอนอยู่หน้ารถนะคะไมโลบักหลาไปนอนอยู่หน้ารถเลขรถออกบ่ลูกฮานอยตอนเย็นๆออกไหมลูก ออกไหมครับ ให้ FC ได้ค่ากับข้าวนะลูกนะ ออกไหมครับ ทะเบียนรถ 9301 ออกไหมครับ ออกไหมครับ ให้ออกเด้อตอนเย็นๆเด้อลูกเด้อทะเบียนรถ 9301อ่ะบ่ออก 93 ก็ออก 01 เด้อไมโลไมโลครับ หนูไปแอบนอนอยู่ในรถตอนไหนลูกหืมให้ FC โชคดีกับบักหลาเด้อให้ได้ค่ากับข้าวเด้อลูกเด้อเขามานอนในบ้านแล้วนะคะ แกงหางดิกๆนะคะฝนตกเมิดมือเมิดเว้นเด้อพี่น้องนะคะให้ FC โชคดีเด้อลูกเด้อฮานอยตอนเย็นๆ หรือรัฐบาลไทยให้โชคดีนะ ให้ FC โชคดีกันน้องไมโลนะครับ ไมโลครับ เขาหนาวนะคะ อากาศหนาว